สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาทุกคนเด้อจ้า มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเด้อจ้า เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเกี่ยวข้าวเฮาเนาะ เป็นช่วงทำไร่ทำนา ช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงเก็บผลผลิตจ้า เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยจ้า มามาจ้า ตามมาเลยจ้า อันนี้เฮาก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนเด้อค่ะ ด้านบนอยู่ พอดีอยู่บ้านมันจะเป็นแบบคือจั่งหอคอยนะคะ อยู่นาเฮาก็จะมีแบบทุ่งนานั่นเขียวเลยค่ะ รถกำลังเกี่ยวข้าวเลย แล้วก็จะมีสาน้ำค่ะ สาน้ำอยู่นานี่มีหลายแฮงเด้อค่ะ มีอยู่ประมาณห้าหนองค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ก็เกี่ยวใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเด้อค่ะ พอดีมันสุกบ่ทันกันค่ะ สุกบ่พร้อมกัน ก็เลยให้เพิ่นเกี่ยวตัวที่มันสุกก่อน ด้านนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านจ้ะ ก็เป็นถนนแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็ลงเด้อจ้า ลงจากด้านบนแล้วจ้า ก็สิลงมานี่เนาะจ้า อันนี้ก็คือผลผลิตที่เฮาได้นะคะ อันที่จริงคือได้หลายกว่านี้อยู่จ้า แต่ว่าก็คือถ่ายได้มาส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นยังบ่ทันได้เอามาอีกจ้า อันนี้จะเป็นหน้าบ้านจ้า รถเพิ่นก็ไปแล้ว เพิ่นก็กำลังไปเด้อจ้า แล้วก็ก็พอดีมีเกี่ยวข้าวนำเนาะ ก็สิมาเว้าถึงเรื่องปลา อันนี้เป็นช่วงนี้ก็สิเห็นถ่ายรูปปลาดู๋ดู๋เด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นหนองน้ำที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่ด้านบนเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาเด้อค่ะ จะเป็นปลานิล แล้วก็จะเป็นหนองที่อยู่หลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นปลานิลคือกัน แต่ว่าเป็นสีทอง อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน ก็จะเป็นทุ่งนา แล้วก็เฮาก็เห็นถ่ายรูปปลาดูแฮง อันนี้ก็คือจับปลาเด้อค่ะ ก็คือมาจับปลาอีหลีค่ะ เพราะว่าช่วงฤดูที่ฝนตกเนาะ น้ำในทุ่งนามันหลาย ปลานิลมันก็จะออกเด้อค่ะ ออกมา แล้วพอดีเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็จะเหลือช่วงนี้ เฮาก็เลยได้มาจับปลา เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ถามว่าเอาปลามาปล่อยหลายบ่ ถ้าบอกว่าปล่อยในสาเนี่ยหลายหลายค่ะ แต่ว่าตัวนี้เขาเอิ้นว่าจับปลาข่อนเนาะ ปลานิลที่มันออกมาอันไฮ่นามันเข้าบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันมาขอนอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เฮาก็เลยได้มาจับปลาข่อน ก็จะมีทั้งปลาเข็ง จะมีทั้งปลานิลที่เฮาเลี้ยงนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าบ่จับก็ย้านเพิ่นตายเนาะค่ะ ก็เลยมาจับปลาข่อนเด้อจ้า เพราะว่าเห็นรูปอันถ่ายรูปปลาหลายหลายก็เลยอันลงคลิปให้เบิ่งอันเป็นคลิปยาวซะเลยว่าซั่น เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ถามเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็จะเป็นจับปลาข่อน บรรยากาศก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละค่ะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลานิลที่เฮาจับได้ค่ะ บ่แม่นว่าเอาไปกินเบิดเด้อค่ะ เฮาก็จะตัวใดมันตัวน้อยๆเนาะ เฮาก็จะปล่อยลงสาคืนค่ะ ตัวใดที่มันโตใหญ่แล้ว เฮาก็เอามากิน แต่ว่าเฮาก็จะกินแบบบ่ได้กิน กิน กินเท่าที่จำเป็นเด้อค่ะ บ่ได้ว่าจับมาได้หลายๆเต็มคูเต็มถังกินเบิดนี่บ่แม่นจ้า คือสมมุติว่ามื้อนี้จะกินสามโตก็เอาไว้แค่สามโตเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็แบ่งญาติพี่น้องแถวๆบ้านกินนำ ส่วนที่เหลือที่มันโตน้อยๆ เฮาก็เอาปล่อยลงสาคืนจ้า เพราะว่าย้านมันตาย อันนี้มื้อแรกที่มาอันจับปลาข่อน ก็สิให้พี่ให้น้องเพิ่นกินนำจ้า เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้กินเด้อ ส่วนมากเห็นหลายๆจั่งซี้บ่ได้เลี้ยงไว้ขายดอกค่ะ อันนี้คืออันเห็นหลายๆนี่เอาไว้กินอยู่ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ สี่โต อันนี้มื้อที่สอง น้ำมันเริ่มบกอีกแล้ว ช่วงที่เฮาไปมื้อแรกน้ำมันบ่ทันบกปานใดเนาะค่ะ เฮาก็เลยมามื้อที่สองจ้า น้ำก็บกจ้า ก็เลยได้มาจับปลาเข็ง แต่ว่าปลานิลส่วนที่มันเหลือที่เฮาบ่เห็นเด้อค่ะ มันก็จะเริ่มตายแบบซี้แล้วค่ะนี่ แต่ว่าปลาเข็งมันโตน้อย น้ำน้อยๆมันก็อยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนปลาเข็งพวกนี้เฮาก็จะเอาปล่อยลงสาค่ะ หรือว่ากินก็คือเอาไว้กินส่วนน้อย นอกนั้นก็ปล่อยลงสาคือตัวนี้นำ ปล่อยลงสาเบิดเด้อจ้า ก็สิให้แบ่งพี่น้องแบ่งหยังกินนำเท่านั้นจ้า